พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคหนองคายครับผม ทีม NAKA-BOT นะครับ เราได้โจทย์ก็คือเป็นหุ่นยนต์วัดสารตกค้างในพืชนะครับ
แล้วก็จะควบคุมผ่านระบบ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผมโดยมีชิประบุตำแหน่งเป็น GNSS นะครับที่มีความแม่นยำสูงครับ ส่วนการทำงานของมันนะครับผมเราก็จะทำการ mark จุดไว้นะครับเพื่อให้หุ่นยนต์นะครับเดินไปที่จุดนั้นนะครับผมเมื่อถึงเป้าหมายนะครับหุ่นยนต์ก็ทำการวัดค่าสารเคมีนะครับผมแล้วก็จะส่งค่าสารเคมีครับไปที่ Database
วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาได้ ใช้ฝีมือในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ หรือกระทั่ง เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะช่วยพัฒนาประเทศ และช่วยพัฒนาท้องถิ่น
สวัสดีครับผมนายวิสิทธินาพิมพ์นะครับเป็นครูที่ปรึกษาครับ
สวัสดีครับผมนายณภัทรคำสุขครับ
สวัสดีครับผมนายสุภชัยผาทองครับ
สวัสดีครับผมนายเพชรสนธรรมานอกครับ
สวัสดีครับผมนายธนาวุฒิเทพสุขครับ
สวัสดีครับผมนายธนาวุฒิเป้าทองไทย
สวัสดีครับผมนายพิสุทธิ์ดำรงชัยครับ
สวัสดีครับผมนายธนทรผาทองครับ
สวัสดีครับผมนายยุทธนาผาทองครับ
สวัสดีครับผมนายจีรศักดิ์ผาทองครับ
สวัสดีครับผมนายมนัสวีผาทองครับ
สวัสดีครับผมนายเจษฎาชติพนาครับ
สวัสดีครับผมนายธนรุณครับ